น่ากินมากค่ะทุกคนคลิปนี้เนี่ยฟูก็จะมาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสกิมจิซีฟู้ดกันนะคะครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
ครั้ง
ที่ได้กินรสนี้ค่ะ ทุกคนแล้วด้วยความที่ฟูเอาถ้วยกับจานมาแค่อย่างนี้นะคะ คือแบบว่ามันทำยากอะด้วยความไม่ได้เอากระทะอะไรมาแล้วในวิธีทำอะค่ะบอกว่าให้ต้มในน้ำเดือดสี่นาทีนะฟูจะได้กินไหมก่อนเส้นมันจะเหนียวนุ่มไหมฟูไหมฟูก็แบบว่าต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอานางไปแช่ในน้ำร้อนๆแบบนี้เลยค่ะฟูแช่ประมาณ
เลย แล้ว
ห้าหก นาทีนะเอานางมาดูเนี่ยเออก็ได้อยู่ก็แช่ต่อเรื่อยๆจนแบบว่านางได้เส้นที่เหนียวนุ่มเลยนะคะ ชีวิตที่ไม่ได้เตรียมอะไรมาพร้อมนะคะ ก็จะทุลักทุเลแบบนี้เลยสงสารตัวเองมากสงสารกับพ่อตัวเองที่ต้องมารับรู้อะไรก็ไม่รู้มัวแต่เครียดกับเส้นนะคะ ลืมใส่พวกผักลงไปค่ะทุกคนฉันจะได้กินผักที่มันสุกไหมแต่ไม่เป็นไรค่ะกินกรอบๆก็ได้ เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปให้หมดเลยค่ะ ทุกคนเราจะได้กินรสชาติที่มันแบบแซ่บๆอร่อยๆคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเนี่ยเคลือบเส้นไปเลยนะคะ หน้าตานางก็จะน่ากินแบบนี้เลย แล้ววันนี้เนี่ยฟุกก็ได้ซื้อลูกชิ้นมาด้วยนะคะ เอาลูกชิ้นที่เราซื้อมาเนี่ยจัดเรียงลงไปในถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราเลย ก็คือดูน่ากินขึ้นมาทันทีรสชาติก็จะเค็มๆนัวๆนะคะ
รส
ไม่ได้รับรู้ถึงรสชาติของกิมจิขนาดนั้นนะ แต่ก็พอกินได้อยู่ค่ะทุกคนอร่อยอยู่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟูด้วยนะคะ
อย่า